บางคนรอถูกรางวัลใหญ่ แต่บางคนไม่รอแล้วค่ะ เอาตู้จากพลอยไปเปิดร้านเลย นี่เลยค่ะ ตู้ขนาด3คูณ3ลูกค้าท่านนี้เอาไปเปิดเป็นร้านขายกุญแจครบวงจร ออกแบบให้เป็นกระจกรอบด้านเพื่อที่จะได้เห็นสินค้าด้านใน ภายในเดินระบบไฟให้พร้อมใช้งานได้ตู้คอนซูเมอร์ 32 แอมป์มีกันดูด ปลั๊ก 2 จุด สวิตช์ไฟ 1 จุด ได้เคาน์เตอร์ไว้วางเครื่องปั๊มกุญแจ มองจากภายในสามารถมองเห็นลูกค้าที่อยู่หน้าร้านได้ค่ะ เอาตู้ไปส่งลูกค้ากัน วางตู้หน้างานเรียบร้อยแล้วค่ะ ตู้นี้ถูกออกแบบให้มีประตูบานเลื่อน 2 บาน ด้านหน้าเป็นทางเข้าฝั่งตลาด ส่วนด้านข้างเป็นทางเข้าฝั่งเซเว่น เมื่อลูกค้าตกแต่งร้านแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน พื้นที่กระทัดรัดแต่เก็บงานได้หมดทั้งโชว์สินค้าทั้งโต๊ะทำงาน หน้าร้านก็เด่นสะดุดตาคนเดินผ่านก็เห็นชัดเจน ภายในสามารถวางโซฟาได้หนึ่งตัวไว้รองรับลูกค้า ลงทุนจริงไม่ต้องเสี่ยงดวง ไม่ต้องลุ้นทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 ถูกหวยได้ตู้แค่ครั้งเดียว แต่ลงทุนกับตู้มีรายได้ทุกวัน ใครอยากได้ตู้สำหรับเปิดร้านทำกุญแจแบบคุณพี่ท่านนี้ทักเลย